หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นครั้งใหญ่ภายในทีมของเราสำหรับช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อทางเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลได้ออกมาประกาศล่วงหน้าว่าจะอำลาทีมของเราไปหลังจากจบการแข่งขันในซีซั่นนี้ ขณะที่บรรดาทีมงานของเขาไม่ว่าจะเป็นทางเป๊ปลินเดอร์ ปีเตอร์คราเวียตและวิกเตอร์มาทอสเองก็จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเราตามหลังเจ้านายของพวกเขาไปด้วย ทว่าล่าสุดมันก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์การอำลาทีมของบรรดาสตาฟโค้ชของเราจะยังไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้น เมื่อทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมารายงานข่าวเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่าแม้กระทั่งทางจอห์นแอชเตอร์เบิร์กโค้ชผู้รักษาประตูของเราก็กำลังจะอำลาทีมตามไปด้วยอีกคนเช่นเดียวกัน หลังจากเขากำลังจะหมดสัญญากับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ตอนสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้พอดี ขณะที่ตัวของทางแอชเตเบิร์กเองก็ออกมาโพสต์จดหมายเปิดผนึกลงในหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเพื่อเป็นการบอกลาสโมสรอันเป็นที่รักยิ่ง ซึ่งเขาอยู่รับใช้มาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 2009 นับจนถึงปัจจุบันก็ยาวนานมาร่วม 15 ปีแล้ว ก่อนที่เขาจะตัดสินใจโบกลามือทีมไปตามข้อมูลดังกล่าวข้างต้น ถึงบรรดาคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลหลังจากอยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานถึง 15 ปี ผมก็ต้องตัดสินใจด้วยความยากลำบากยิ่งที่จะอำลาสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ไป แอชเตอร์เบิร์กโพสต์ มันเป็นช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อและเป็นเส้นทางที่ยอดเยี่ยมสำหรับตัวของผมเองและรวมถึงครอบครัวของผมด้วย ผมรักการทำงานทุกวันให้กับสโมสรที่น่าทึ่งแห่งนี้ แต่หลังจากมีการคิดและไตร่ตรองมาเป็นเวลานาน ผมก็รู้สึกว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมกับตัวของผมเองแล้ว ที่จะถึงเวลาในการย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของผมต่อไปตามลำดับ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวของคนที่กำลังจะอำลาทีมของเราไปในอนาคตอันใกล้กันแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งข่าวใหญ่ประจำวันนี้เลยก็ว่าได้ จะเป็นในส่วนของทางนักเตะกันบ้าง เมื่อทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมารายงานข่าวเลยว่าทางโจโกเมสปะกหลังเลือดผู้ดีของเราเองก็มีความต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรของเราไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของเขา หลังจากเจ้าตัวอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรามายาวนานถึง 9 ปีแล้ว นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากทางชาลตันแอตเลติกย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ของปี 2015 ด้วยสนนราคาสุดถูกเพียงแค่ 3.5 ล้านปอนด์เท่านั้น ทว่าเขาก็ไต่เต้าจนขึ้นสามารถกลายมาเป็นแกนหลักสำคัญในทีมของทางเยอร์เกนคล็อปได้ และถือเป็นแข้งสารพัดประโยชน์ที่ได้ถูกเรียกใช้งานแทบจะทุกตำแหน่งที่ทีมขาดหายอยู่ นั่นทำให้หลังจากที่คล็อปกำลังจะอำลาสโมสรของเราไป ตัวของทางโกเมซเองก็มีความรู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เขาจะต้องย้ายทีมออกไปด้วยเช่นเดียวกัน แม้กระนั้นเจ้าตัวเองก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆ เพื่อเป็นการบีบให้สโมสรจำเป็นที่จะต้องปล่อยตัวเขา เพียงแต่เขามีการแจ้งให้ทางผู้บริหารของสโมสรรับทราบในเบื้องต้นถึงความต้องการและความปรารถนาของเขาแล้ว นั่นก็เพื่อให้ทีมเปิดกว้างสำหรับทุกข้อเสนอที่มีความสมเหตุสมผลที่ได้ถูกยื่นเข้ามาเพื่อขอซื้อตัวเขาต่อไปตามลำดับ สำหรับจุดหมายปลายทางต่อไปของทางโกเมสนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่เจ้าตัวก็มีความปรารถนาส่วนตัวที่อยากจะกลับไปอยู่ที่กรุงลอนดอนเมืองหลวงของประเทศอังกฤษอีกครั้ง หากเขาจำเป็นจะต้องอำลาทีมของเราไปจริง นั่นหมายความว่าถ้าโกเมสย้ายออกจากทีมไปและโจเอลมาติปก็ไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ลิเวอร์พูลในยุคของกุนซือใหม่อย่างทางอาร์เนอร์สล็อตก็จำเป็นจะต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกกับการเสริมทัพในตำแหน่งปากหลังตัวกลาง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูตัวเลขในเชิงสถิติที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายของทีมเราที่ทุ่มลงไปให้กับบรรดานักเตะในส่วนค่าเหนื่อยของพวกเขาว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับบรรดาสโมสรคู่แข่งทีมอื่นๆในเวทีพรีเมียร์ลีก เมื่อล่าสุดทางคาโปโรจีเว็บไซต์ด้านสถิติฟุตบอลก็มีการเปิดเผยตัวเลขค่าเหนื่อยในปัจจุบันของแต่ละสโมสรออกมาซึ่งผลปรากฏว่าทีมที่ใช้เงินในส่วนนี้มากที่สุดก็คือทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่อริตลอดกาลของเรานั่นเองหลังจากพวกเขาทุ่มเงินค่าเหนื่อยไปถึงสัปดาห์ละ 3,821,000 ปอนด์กันเลยทีเดียว นั่นสวนทางกับผลงานของพวกเขาอย่างสิ้นเชิงหลังจากทีมของทางเอริกเทนฮากรั้งอยู่เพียงอันดับที่ 6 ของตารางเท่านั้น ตามมาด้วยอันดับที่ 2 ก็เป็นทีมเต็งแชมป์อย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทุ่มค่าเหนื่อยให้กับนักเตะตามมาติดๆที่ตัวเลข 3,070,000 กับอีก 5,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือห่างจากทางเรดเดวิลเพียงแค่ 100,000 กว่าปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นแต่คนที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของเขาก็คือทางเควินเดอบรอยที่ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขณะที่อันดับที่ 3 ก็เป็นอีกหนึ่งทีมลุ้นแชมป์อย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าที่เห็นพวกเขาเป็นทีมที่มีอายุน้อยแบบนี้แต่ค่าเหนื่อยก็มีการจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันรวมมาที่ตัวเลข 3,290,000 กับ 8,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก่อนมันจะตามมาด้วยคู่ปรับร่วมกรุงลอนดอนอย่างทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่เข้าป้ายมาเป็นอันดับที่ 4 ด้วยการทุ่มค่าเหนื่อย 2,970,000 กับ 8,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แม้พวกเขาจะนอนจมปลักอยู่กลางตารางในอันดับที่ 9 เพียงเท่านั้น ก่อนที่มันจะมาถึงคิวของลิเวอร์พูลในอันดับที่ 5 ด้วยการใช้เงินในส่วนของค่าเหนื่อยสำหรับนักเตะที่ตัวเลขรวม 2,670,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จากนั้นถึงจะตามมาด้วยทางแอสตันวิลล่า ท็อตแนมฮอสเปอร์ เวสต์แฮมยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และเอเวอร์ตันตามลำดับ ไปกันต่อเลยกับอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่เมื่อทางมิเคลอันโตนิโอกองหน้าของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้มาเปิดเผยบทสนทนาระหว่างทางเยอร์เกนคล็อปกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ได้กลายมาเป็นประเด็นดราม่าร้อนฉ่าในเกมพรีเมียร์ลีกที่ทีมของเขาเปิดบ้านเสมอกับทางลิเวอร์พูลของเรา2-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในเกมดังกล่าวนั้นเองซาร่าถูก drop เป็นเพียงแค่ตัวสำรองก่อนที่คล็อปจะเปลี่ยนตัวเขาลงสนามมาในช่วง 11 นาทีสุดท้ายของการแข่งขันซึ่งขณะที่เขากำลังเตรียมตัวจะลงสนามนั้นเจ้าตัวก็มีการไปยืนเถียงกับตัวของคล็อปที่ข้างสนามจนถึงขั้นที่ทางดาร์วินนูนเยสต้องเข้ามาห้ามทัพคล็อปได้ยืนยันหลังเกมว่าปัญหาดังกล่าวได้จบไปแล้วแต่ซาร่าดูเหมือนว่ามันจะยังไม่จบเพราะเขาปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์หลังเกมแถมยังบอกอีกว่าถ้าให้พูดไปมันคงจะเดือดแน่ นั่นทำให้ล่าสุดทางอันโตนิโอออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอีกมุมหนึ่งถึงสิ่งที่เขาได้ยินมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ระหว่างตัวของคล็อปและซาร่าดังกล่าว ก่อนอื่นเลยผมไม่ได้มีข้อมูลวงในอะไรนะไม่ได้มีใครมาบอกอะไรกับผมแต่มันคือสิ่งที่ผมได้ยินจากที่นักเตะเขาพูดคุยกันในสนามซ้อมอันโตนิโอกล่าว ปกติแล้วเมื่อนักเตะของลิเวอร์พูลถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองคล็อปมักจะเข้าไปสวมกอดกับพวกเขาและอวยพรให้โชคดีแต่ตอนที่โมกำลังจะถูกส่งลงสนามไปเขาเดินไปอีกฝั่งและกำลังจับสนับแข้งหรืออะไรทำนองนั้นคล็อปมีการยื่นมือออกไปและมือของเขาก็ค้างอยู่แบบนั้นอยู่สักพักและเมื่อโมหยุดทำในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เขาแค่แตะมือไปที่คล็อปอารมณ์เหมือนจะทำไฮไฟว์มันชัดเจนเลยว่าคล็อปไม่ปลื้มและเขาก็บอกว่านายอยากจะกลับไปนั่งที่เดิมไหมนายอยากจะลงเล่นอยู่หรือเปล่าแต่ไม่มีใครบอกผมว่าโมได้พูดอะไรกลับไปนั่นแหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีและมันเลยทำให้เรื่องนี้บานปลายขึ้นมา การรู้ว่าพวกเขาเป็นใครและทำได้ดีแค่ไหนในฤดูกาลนี้ รวมถึงถ้วยแชมป์ที่หลุดลอยไป จึงทำให้ความเครียดเพิ่มสูงขึ้น มันเต็มไปด้วยความเครียดมากมาย และผมก็รู้สึกว่าพวกเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ เพราะอย่างนั้นเรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ เรามาปิดท้ายกับข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา หลังจากทางทอมกาบิยานักข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเรา มีการออกมาเรียกร้องให้สโมสรฉวยโอกาสในการเซ็นสัญญากับทางอเล็กซานเดอร์อีซักดาวยิงตัวเก่งของนิวคาสเซิลเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของดาร์วินนูนเยสที่ทำผลงานไม่เข้าเป้า ในตอนนี้นิวคาสเซิลตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหลังเจอกฎทางการเงินเล่นงานทำให้พวกเขาจำเป็นจะต้องปล่อยตัวสตาร์ดังบางรายออกไปเพื่อเป็นการปรับงบดุลทางบัญชี คนที่อยู่ในข่ายดังกล่าวก็มีทั้งบรูโน่ กรีมาไรส์และอเล็กซานเดอร์ อีซักที่น่าจะทำเงินก้อนโตให้กับพวกเขาได้ ประกอบกับการที่ลิเวอร์พูลของเราเองก็มีปัญหาในเรื่องการจบสกอร์ที่ขาดความเฉียบคม นั่นทำให้อีซักที่กดไปแล้ว 19 ประตูจากการลงสนาม 26 นัดในฤดูกาลนี้จะตอบโจทย์ปัญหาดังกล่าวได้ดีที่สุด แต่เราก็ต้องมารอดูกันว่าคำแนะนำจากทางกาบิยาดังกล่าวนั้น ผู้บริหารของทีมเราจะมีการรับฟังมากน้อยเพียงใดกันแล้วหรือไม่อย่างไร แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ